ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ความรักโดดเด่นวันนี้นะคะ ความรักการงานโดดเด่น สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Somporn ไพ่ทาโร่ช่องของเราขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้เจอความรักมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันทันตั้งตัว เขาเป็นคนที่แบบคนดีคนหนึ่ง เขารักเราเรารักเขาเป็นคู่อดีตของคุณคู่อดีตชาติตามหากันจนเจอ เขาจะเข้ามาเติมเต็ม แล้วคุณกับเขาอาจจะได้เดินทางไปร่วมกันทำงานต่างประเทศ เซ็นสัญญาเอกสารสัญญา พร้อมที่จะจับมือประคับประคองทำงานต่างประเทศ ช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือกัน เติมเต็มให้กันเป็นคู่กัน ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน เขารักเราเรารักเขา ชัยชนะความสำเร็จมาถึงคุณแล้วนะคะ เขาคนนี้หรือคุณทำงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณมั่นใจว่าเขาคือคนที่ใช่เขามั่นใจว่าเขาคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณประมาณนั้นนะคะแปดไม้เท้าสองไม้เท้าคือการเดิน คุณอาจจะพูดคุยเรื่องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศเก็บเก็บหอมรอมริบเก็บหอมเก็บเงินสักก้อนสร้างครอบครัวสร้างอนาคตไปด้วยกัน พร้อมจะมีชีวิตที่ดีมีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีภรรยาถึงขั้นแบบแต่งงานกันได้ประมาณนั้นแหละค่ะ คุณกับเขาไม่ปล่อยมือกัน หรือคุณมีสัญญาต่อกันว่าใครสักคนจะเดินทางไปทำงาน หรือคนโสดบางคนก็จะได้เจอคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่แท้ซื่อสัตย์รักคุณจริงใจ เขาคนนี้ไม่ไม่ไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณแน่นอน เพราะเขาเป็นคนดีจะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ แล้วก็ไพ่ชนะความสำเร็จ รางวัลแห่งความภาคเพียรพยายามของคุณ ช่วงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีงานให้เข้ามาเลือกหลากหลายงาน คุณจะเลือกถูกงานที่คุณจะได้รับนะคะ งาน คุณจะได้ใกล้ชิดผู้บริหาร อาจจะแบบผู้บริหารหรือเอ่อนักธุรกิจกำลังเล็งเห็นความเก่งความสามารถของคุณ เขาอยากจะคุณกับเขาจะแตกต่างกัน เขาอยากจะได้คุณไปช่วยเหลือเรื่องการงานก็ได้ คุณจะเพราะคุณทำไม่ว่าคุณทำงานอะไร ช่วงนี้คุณก็มีความสำเร็จลงตัว ขออีกหนึ่งใบ The Star คุณจะเป็นที่รู้จักของคนยิ่งยิ่งขึ้นไปประมาณนั้นเป็นที่รู้จักเป็นที่รักเป็น The Star แรงบันดาล